ในคลิปนี้ฮะเรามาทะเลาะกับฟาร์มเหล็กกันต่อนะฮะซึ่งตอนนี้ฮะฟาร์มเหล็กของเราเนี่ยมีทั้งหมด 5 ฟาร์มเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราจะต้องมาทำจุดจัดเก็บไอเทมนิดๆหน่อยๆนะฮะและแน่นอนฮะผลผลิตของเรา <laughs> เริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.20 กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรคลิปนี้ฮะเราจะมาทำส่วนจัดเก็บไอเทมอัตโนมัติกันโอเคป่ะฮะซึ่งก็จะเป็นฟาร์มเหล็กของเรานั่นแหละฮะมาดูกันฮะตอนนี้ฮะฟาร์มเหล็กของเราเนี่ยมีกี่ฟาร์มแล้วโดยเบื้องต้นฮะตอนนี้ฮะเรามีทั้งหมด 5 ฟาร์มแล้วโอเคป่ะฮะซึ่งเดี๋ยวฟาร์มข้างหลังตรงนั้นเดี๋ยวค่อยสร้างอีกทีนึงเมื่อขยันโอเคป่ะฮะไม่ถึงข้างหลังพวกเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยสร้างอีกทีฮะเมื่อขยันโอเคป่ะฮะตอนนี้ฮะเราก็เสร็จกันเป็น 5 ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันมีอีก1ฟาร์มฮะที่ว่า NPC มันยังดื้อๆอยู่โอเคป่ะฮะเนี่ยพวกเนี่ยเห็นป่ะมันใช้งานได้แล้วแต่ไอ้เจ้าหมอเนี่ยฮะมันยังติดกับบ้านอันเก่าของเขาอยู่เลยโอเคป่ะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงคือตอนกลางคืนเนี่ยไอ้เจ้าชาวบ้านพวกเนี่ยเขาไม่ยอมนอนไงเข้าใจป่ะแล้วพอไม่ยอมนอนเนี่ยไอ้เจ้า iron golem เนี่ยมันก็ไม่เกิดก็โอเคฮะไม่ว่ากันเดี๋ยวเรามาทำจัดเก็บไอเทมกันเลยแล้วกันนะฮะซึ่งจัดเก็บไอเทมเนี่ยฮะเราก็จะทำคล้ายๆเหมือนที่เราเคยได้ออกแบบกันไปเมื่อนานมาแล้วนะฮะก็คือบริเวณไอ้เจ้าติ่งก้อนตรงเนี้ยฮะนั่นแหละเดี๋ยวเราจะสร้างให้ครบทุกอันเลยซึ่งเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะของในตัวมันก็เยอะเหลือเกินเดี๋ยวโอเคครับพวกนี้เก็บไปก่อนนะฮะ ซึ่งระหว่างที่เรากำลังสร้างอันนี้เนี่ยฮะเราก็ได้เหล็กมาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะเอาตบมือสิครับรออะไร เฮ้ยมีเหล็กใช้กันแล้วไม่ดีใจเหรอดีใจนะฮะแล้วจริงๆแล้วมันมีหลายฟาร์มด้วยตรงนั้นผมไม่แน่ใจว่ามันมีทั้งหมดกี่ฟาร์มแล้วแต่ก็ไม่ถึงตรงนั้นอ่ะพวกเนี้ยใน hopper พวกเนี้ยมีเหล็กกี่ก้อนก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าตอนนี้เรามีหลายฟาร์มแล้วใช่ไหมฮะเนี่ยตรงเนี้ยก็เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีทั้งหมดกี่ก้อนแล้วแต่ก็แบบ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งซึ่งเรามาทำ dropper เยอะๆเลยแล้วกันนะฮะปิ้ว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 และ redstone เนี่ยฮะเราก็ต้องใช้เยอะด้วยเช่นกันนะดังนั้นฮะเราก็จะ craft มาเยอะๆเลยเพราะว่าเราขี้เกียจนะฮะมานั่ง craft ทีละต้อยๆอะไรเงี้ยฮะเสียเวลากับชีวิตดังนั้นเราก็ทำมาประมาณ32อันซึ่งเราก็ต้องทำตัว repeater มาสักประมาณ ทำมาก่อนละกันฮะ8อันแล้วก็ทำ comparator มาอีกสักประมาณปิ้วของในตัวมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เอาเถอะฮะเดี๋ยว hopper ตรงนี้มันก็ฝาก สารภาพนะฮะจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันสร้างยังไงดังนั้นเราก็จะมาเริ่มมั่วกันอีกรอบหนึ่ง <laughs> จำไม่ได้จริงๆมันสร้างมาตั้งนานแล้วไง episode แบบ นั่นแหละฮะเอ๊ะใช่ฮะลงมาแบบนี้ถูกละคือพื้นที่มันดูกว้างใช่ไหมฮะแต่พอเราถมกำแพงแบบนี้มานะฮะนี่พอเราสร้างกำแพงแบบนี้ปุ๊บปุ๊บสังเกตว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแคบลงใช่ไหมใช่มันแคบมากๆซึ่งวิธีสร้างทำยังไงนะลืมอ่ะก็เอา comparator มาวางแบบนี้ก่อนปะเนี่ยฮะ comparator วางแบบนี้นะฮะแล้วก็ repeater วางประมาณแบบนี้อ่ะไม่รู้ดิแล้วก็ต่อมาประมาณแบบนี้แบบนี้อ้อมแอนตาร์กติกมานิดนึงขึ้นมาตรงนี้ฟึบฟึบป๊กโอเคฮะแล้วหลังจากนั้นก็ ต่อมาแบบนี้แล้วมันก็จะเก็บแยบโอเคฮะมั่วนิ่มเก่งจริงเลยแล้วเราก็ลงไปข้างล่างได้เลยฮะเฮ้นี่แหละฮะสุดยอดโอ้โหของเยอะไปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวทำกล่องเก็บ <laughs> เดี๋ยวทำกล่องเก็บของชั่วคราวแป๊บหนึ่งแล้วกันโอ้ยตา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 ยโอเคฮะกล่องเก็บของชั่วคราวก็ <laughs> อ่ะเอาเถอะนะชั่วคราวนะฮะเราก็จะวางกล่องแบบนี้แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ hopper แบบนี้ปุ๊บจะให้ทำยังไงล่ะมันก็แบบ คือมันก็ <laughs> คือมันก็หย่อนไม่ลงนะแต่ก็ ชั่วคราวฮะชั่วคราวชั่วคราว ก็ไม่รู้จะให้ทำยังไงอ่ะคือมันก็เสียดายเหล็กอ่ะเข้าใจใช่ไหมฮะจริงๆเราควรจะต่อกระจกแบบนี้ตั้งแต่แรกไหมอ่ะ เนาะโอเคเราก็จะต้องไปหาสีกระจก light gray นะฮะเราเอากระจกออกมาปิ้วปิ้วนะฮะกระจกของในตัวมันเยอะมากเลยอ่ะ ซึ่งตัวนี้อ่ะสีดำสีเทาขาดแคลนอีกแล้วไอ้ยา ทำไงดีไปทะเลาะกับหมึกแป๊บนึงได้ไหมเนี่ยไปทะเลาะกับหมึกทะเลาะกับหมึกอยากจะทะเลาะกับหมึกแต่โอ้โหโอ้โหไม่มีหมึกสักตัว <laughs> ทำไมแม่น้ำมันดูใสสะอาดจังฮัลโหลไม่มีหมึกสักตัวเลยเหรออู้แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง iron golem มาเกิดตรงนี้ได้ไงเพราะว่าผมไอ้ตรงบล็อกหญ้าตรงนี้แน่เลย เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการกับ iron golem ตัวนั้นอีกตัวนะเดี๋ยวขอไปหาสีเทาแป๊บหนึ่งฮะคือตอนนี้เราไม่มีสีเทาเลยอะโครงการประหยัดผู้ของเราก็จะต้องเดินหน้ากันต่อไปเหมือนเดิมนะฮะเนื่องจากงบประมาณยังไม่มีนี่ฮะกล่องสร้างสรรค์สีของเราฮะสีเทาแป๊บหนึ่งนะดอกไม้สีเทามันมีปะ ดอกไม้สีเทา ดอกไม้จริงๆอ๋อนี่ไง light gray โอเคจริงๆรู้สึกดอกไม้สีเทามันก็มีเหมือนกันใช่ป่ะฮะดอกไม้สีเทาที่มันเป็นสูง2บล็อกมีป่ะมาแอบดูในครีเอทีฟแป๊บหนึ่งสิฮะตัวดอกไม้สีเทา flower แป๊บหนึ่งนะฮะดอกไม้เนี่ยแล้วพอเขา Update ใหม่หมวดครีเอทีฟผมก็ไม่ได้มาแตะเลยแล้วหมวดดอกไม้มันอยู่ไหนเนี่ยอ่ะหมวดหมู่ธรรมชาติใช่ไหมฮะหมวดหมู่สีเทามันมีว่าดอกไม้สีเทา อ่ะอย่างพวกดอกไม้สีเทาเนี่ยอ่ะมันก็ค้ามาจากพวกดอกโอเดโอ ดอกไดซี่ได้ถูกต้องป่ะฮะแต่ว่าดอกพวกนี้มันเนี่ยมันสูงบล็อกเดียวมันปั๊มไม่ได้ เอาเหอะดังนั้นฮะเราก็จะเอาสีมาล้อมรอบแบบนี้ อ่ะนั่นแหละฮะชั่วคราวนี้เราก็จะต่อกระจกออกมาแบบนี้ อ่ะมองยากนิดนึงอ่ะปิด shader ให้ก็ได้ฮะนี่ฮะเราก็ต่อกระจกลงมาแบบนี้ก่อน อ่ะเอาเป็นว่าทุกๆฟาร์มฮะเราทำแบบนี้ไปก่อนละกันนะฮะเพราะว่าอะไรเสียได้เหล็ก ซึ่งตัวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมฮะวาง comparator ไปแบบนี้วาง repeater กระโดดนิดนึงนะฮะแล้วก็ปงปงตัวนี้ก็ต่อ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 อ้อมไปข้างหลังตัวนี้ก็ขึ้นแอนตาร์กติกมานิดนึงแล้วก็ปกปกปกเสร็จแค่นี้แหละฮะลงไปฮะถ้าดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่เอาละกันโอเคป่ะฮะปึ๊บโอเค แล้วความซวยก็จะมาเยือนกับ นี่ความซวยจะมาเยือนกับ sugar cane ตรงนี้ของเราฮะเพราะอะไรฮะเราจะต้องวางกระจกถูกต้องป่ะดังนั้น มันก็จะต้องทุบออกแป๊บนึงนะกระจกเราหายไปไหนอีกอะ กระจกหาย แป๊บหนึ่งนะฮะกระจกหายกระจกเราใช้หมดพอดีเลยเหรอ ใช่เหรอแป๊บหนึ่งกระจกหายไปไหนไม่ได้อยู่ในนี้กระจกไปไหนไม่รู้นะฮะคราฟใหม่ก็ได้ อ๋อ <laughs> โอเคเจอกระจกแล้วฮะนี่กระจกเนื่องจากว่าสีมันบางมากเห็นป่ะฮะโอ้โหมันมองแทบไม่เห็นเลยคือแบบคนตาถั่วอย่างเรามันก็มองไม่เห็นจริงๆนั่นแหละเหมือนไหมครับแบบผจญภัยอันไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะที่ว่ามันใช้แบบสีเทาแบบแนบเนียนแนบเนียนนะฮะนี่เราก็ทุบตรงนี้ออกขึ้นมาข้างบนนะ อนาคตตรงนี้ไม่ใช่ฟาร์ม sugar cane แน่นอนอันนี้คือแบบเข้าใจไหมเฉพาะกิจชั่วคราวนะฮะเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วมีเหตุ ใช่ฮะ The Lost Shovel ดูการตั้งชื่อเราด้วย Shovel ที่หายไปครั้งที่แล้ว Shovel มันพังไปไงนะฮะก็เลยต้องมานั่งแบบทำฟาร์ม sugar cane ชั่วคราวเพื่อซื้อของกับไอ้เจ้า NPC เนี่ยแหละฮะโอ้ยแล้วเหล็กมันก็เกะกะ พอก่อนแป๊บหนึ่งสูอย่าเพิ่งถุยเหล็กออกมาดิสูโอเคเราก็ต่อ hopper แบบนี้นิดนึงนะฮะแล้วเอากล่องมาวางชั่วคราว เอาละฮะความซวยมาเยือนคือตอนเนี้ย iron golem มันมาเกิดบริเวณด้านล่างถูกต้องป่ะฮะแล้วถ้า iron golem มาเกิดด้านล่างเนี่ยมันก็จะไม่เกิดข้างบนเพิ่มเติมดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมานั่งเคลียร์ iron golem ตรงนี้ด้วยงั้นเดี๋ยวฟาร์มเหล็กเราจะใช้งานไม่ได้นะฮะ โอเคแล้วตอนนี้ฮะบล็อกของเราไม่พออ่ะความซวยมาเยือน <laughs> คือตอนนี้บล็อกสีน้ำตาลหมดนะฮะ ชีวิตน่าเศร้าอีกแกแป๊บหนึ่งนะบล็อกสีน้ำตาลหมดแล้วหรออ๋อ ยังสร้างไม่เสร็จเลยอ๋อโอเคฮะไม่ใช่สีน้ำตาลขอโทษ light gray ไอยังพอมีอยู่ยังพอมีอยู่มันคือความเจ็บปวดในใจมากนะฮะของคนสร้างบล็อกที่ว่าแบบสร้างจะเสร็จแล้วอะแล้วมันเหลือแบบบล็อกอีกนิดนึงอะไรเงี้ยที่แบบ มันเสียเวลามานั่ง craft อะเข้าใจอารมณ์ใช่ไหมเนี่ยพอดูสภาพดิฮะอีกนิดเดียวเราก็จะสร้างเสร็จอยู่แล้วฮะเนี่ยมันขาดไปนิดๆหน่อยๆสร้างจนจะจำได้อยู่แล้วเนี่ยอ่ะโอเคฮะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมฮะวาง comparator แล้วก็ repeater แบบนี้ไม่ใช่ วางแบบนี้แล้วก็กึกแบบนี้จุ๊บจุ๊บ จุ๊บเย้เสร็จละและอันสุดท้ายฮะนี่ฮะวางเข้าไปวางแบบนี้จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค ยับย้อยและไหนๆก็ได้เดี๋ยวตรงนี้เอารางรถไฟออกไปเลยแล้วกันนะฮะเพราะถ้าเกิดสมมติเราจะสร้างพวกรางรถไฟตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้รางตรงนี้อยู่แล้วดังนั้น ก็เดี๋ยวทุบไปเลยแล้วกันโอเคป่ะฮะมันจะได้แบบไม่เกะกะลูกตาอะไรอย่างงี้ไง เอ๊ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตรงนี้มีรูได้ไง <laughs> ตรงนี้มีรูได้ไงไอรถไอ Enderman ขโมยเหรอคงไม่น่าใช่นะฮะเราคงวางพลาดไปโอ้ยขอบคุณขอบคุณเห็นพอดีเลยแต่เนี่ยกำลังคิดอยู่เหมือนกันนะว่าไอ้เจ้าฟาร์ม NPC อันนี้เนี่ย ฟาร์มเหล็กอันเนี้ยฮะเนี่ยไอ้เจ้าแคปซูลอันเนี้ยฮะมันจะใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันคือเนี่ยมันนอนอยู่ตัวเดียวจริงๆอ่ะแล้วตัวอื่นมันก็ยังไม่นอนอ่ะคือเหมือนแบบมันพยายามกลับไปที่เก่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะสงสัยเราคงจะต้องโละเตียงแล้วก็ทุบวางใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันไปถึงที่หมู่บ้านข้างหลังตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจจะต้องทุบเตียงให้หมดเลยมั้งไม่รู้ดิและข่าวดีเพิ่มเติมฮะตอนนี้ฮะฟาร์มของเรานะฮะสามารถใช้งานได้ทุกฟาร์มเรียบร้อยแล้วดังนั้นฮะเดี๋ยวเรามาทำจุดจัดเก็บไอเทมกันเลยแล้วกันซึ่งจุดจัดเก็บไอเทมก็เดี๋ยวอาจจะให้มารวบรวมบริเวณตรงนี้ชั่วคราวกันก่อนแล้วกันนะฮะคือเข้าใจไหมฟาร์มมันยังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราให้มันมารวบรวมชั่วคราวก่อนแล้วกันนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราต้องการ เราให้มันมารวบรวมโดยการ ให้มันลงมาอย่างนี้แล้วกันโอเคอ่ะขุดหลุมไปก่อนฮะ อ่ะประมาณนี้ฮะอ่ะขุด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 ไปถึงไหน ไม่รู้เหมือนกัน เอ้าไม่รู้แล้วจะขุดไปถึงไหนแป๊บนึงนะฮะขอขุดขึ้นมาข้างบนตรงนี้แอบดูแป๊บนึงเราอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เราอยู่ไหนแป๊บนึงนะฮะขอแอบดูแป๊บนึงนั่นอยู่ไหนโอเคฮะแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าเราจะให้มันมารวบรวมประมาณแถวนี้ดังนั้นเราก็จะให้มันมาตรง รูตรงนี้ปึ๊บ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 โอเคให้มันมารวมตรงนี้ก่อนชั่วคราวโอเคป่ะและตรงนี้ฮะคือทางกลางของเราดังนั้นเราก็จะขุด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 ไปเรื่อยๆโอเคไฟเป็นระยะนิดนึงซึ่งเราจะให้มันขนส่งไอเทมโดยใช้อะไรให้มันใช้น้ำฮะเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็ดีที่สุดเพราะอะไรฮะมันประหยัดดีนะจะใช้ hopper ก็ได้แล้วแต่ว่า hopper อะฮะยิ่งใช้เยอะมันก็จะยิ่งกระตุกอย่างงี้ไงดังนั้นฮะใช้ hopper ให้น้อยที่สุด คือใช้ hopper มันก็แบบมันก็เงียบดีนะถ้าใช้น้ำมันก็จะมีเสียงน้ำไหลนิดหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวค่อยดูความเหมาะสมอีกทีนึงแล้วกันฮะเราขุดไปเรื่อยๆแล้วก็ไหนดูซิอยู่ไหนแล้วโอเคเราอยู่ตรงนี้โอ้โหพอดีเป๊ะเลยอ่ะขุดมาตรงนี้นิดนึงนะฮะ เป๊ะเวอร์โอเคแล้วตรงนี้มันจะดูอาจจะน่ากลัวกับชีวิตนิดนึงนะฮะก็ถมขึ้นมานะฮะ โอเคแล้วเราก็มาถึงกล่องตรงนี้เรียบร้อยฮะทุบเลยแล้วกันนะฮะเย้ โอ้โหเหล็กเนี่ยเราจะต่อทางน้ำชั่วคราวแบบนี้นิดนึงนะฮะเอาเย่เย่ถ้ารู้สึกอึดอัดอ่ะเราขุดข้างบนตรงนี้สักนิดหนึ่งก็ได้อ่ะให้เห็นว่าแบบไอ้ตรงเนี้ยมันคือถ้ำนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวมันจะอึดอัดเกินไปครับปั๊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 บซึ่งเรามีเหล็กเยอะแล้วใช่ไหมได้ฮะนี่เราก็จะทำถังน้ำมาปึ๊บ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 อุ้ยมีเหล็กแล้วแบบชีวิตดีดีบอกเลยเหล็กมันเยอะจนแบบเริ่มเกะกะเหมือนกัน <laughs> สรุปเหล็กเยอะดีหรือไม่ดีไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอทำกล่องอ่ะไม่ต้องอ่ะนี่กล่องเก็บของชั่วคราวแป๊บนึงนะฮะคือเหล็กมันเยอะอ่ะเข้าใจป่ะอ่ะขออัดบล็อกเหล็กอ่ะอัดบล็อกเหล็กอัดบล็อกเหล็กไว้ตรงนี้โอ้สำเนียงภาษาไทยอัดบล็อกเหล็ก <laughs> และอีกหนึ่งวิธีการขนส่งไอเทมที่ง่ายที่สุดและก็ชั่วคราวนะฮะเราจะต้องใช้พวกบล็อก slab พวกนี้ด้วยเช่นกันฮะก็คือเข้าใจไหมเรายังไม่มีบล็อกน้ำแข็งดังนั้นก็ใช้บล็อก slab น่าจะได้อยู่แหละมั้ง ได้ไหมอ่ะ ได้น่าจะได้แหละถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยหาทางออกกันอีกทีนึงโอเคเรามาเริ่มกันเลยฮะซึ่งเราจะให้มันมาเริ่มที่บริเวณตรงนี้ดังนั้นเราจะวางน้ำป๊อกแบบนี้นะฮะแล้วน้ำมันก็จะมาถึงแค่ตรงนี้โอเคแล้วเราวาง slab ครึ่งขั้นบนเอาไว้ปุ๊บแบบนี้เราก็วางน้ำต่อไปฮะปุ๊บโอเค แล้วหวังว่ามันน่าจะขนส่งไอเทมให้เราได้แหละมั้งนะฮะแล้วก็ โอเคแป๊บนึงนะฮะ มาลองโยนไอเทมดูฮะถ้าเกิดสมมุติเราโยนไอเทมตรงนี้นะฮะ โอเคไอเทมเนี่ยฮะมันก็ควรที่จะไหลมาตรงนี้ได้ไหมหรือไอเทมมันติดค้างอยู่ไหนละไอเทม <laughs> ไอเทมอยู่ไหนละ ไอเทมอยู่ไหนละฮะ ไอเทมมันค้างอยู่ตรงเนี้ยดูดิอ๋อทำไงดีฮะไอเทมค้างสงสัยเราต้องใช้น้ำแข็งจริงๆใช่ไหมเนี่ย อ่ะได้หาน้ำแข็งก่อนเราจะหาน้ำแข็งยังไง เดี๋ยวค่อยไปทำที่ขุด silk touch แล้วกันฮะวางทางน้ำไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะอย่างตรงนี้ฮะเราก็จะวางน้ำประมาณแบบนี้ปึ๊บโอเคแล้วก็เดี๋ยววาง slab ตรง นี้ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันฮะเราก็ขุด แบบนี้ขุดก่อนปึ๊บวางน้ำปึ๊กแล้วก็วาง slab ข้างบนตรงนี้ และตรงนี้ฮะอ่ะวางน้ำปึ๊บน้ำมันก็จะไหลมาถึงตรงนี้ได้แล้วก็วางมันจะมืดนิดนึงนะฮะขออภัย แปะไฟนิดนึง วางตรงนี้นะฮะแล้วก็วางน้ำต่อไปอีกจึ๊บมาถึงแค่นี้วางน้ำต่อไปอีกเย้ นะฮะมาถึงตรงนี้อ่ะวางน้ำต่อไปอีกปึ๊บโอ้โหมันช่างพอดีพอดีเสียเหลือเกินแล้วก็วาง slab วางน้ำอ่ะไป แล้วน้ำมันต้องมาหมดถังสุดท้ายด้วยนะประเด็นโอ้ยโอเคฮะวางน้ำแบบนี้ปุ๊บแล้วน้ำมันก็ควรที่จะ ทำไมน้ำมันไม่ ขอนับแป๊บหนึ่งนะฮะ1 2 3อันนี้1 2น้ำมันควรที่จะพามาตรงกลางสินะ แป๊บหนึ่งนะฮะขอทะเลาะกับตัวเองแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคน้ำมันก็ควรที่จะมาเป็นหน้าตาลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคเยี่ยมแล้วก็วาง slab ตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ให้น้ำมันมารวมตรงจุดตรงนี้สวยงามและปัญหาต่อไปก็คืออะไรหาน้ำแข็งนะฮะซึ่งน้ำแข็งจริงๆมันก็มีภูเขาน้ำแข็งอยู่ตรงนู้นเหมือนกันนะฮะโอ้โหใช่มันเป็นมอสมองไกลมันอาจจะภูเขาน้ำแข็งน่าเกลียดนิดนึงเอาเถอะฮะเอาเป็นว่าแถวเนี้ยก็มีภูเขาน้ำแข็งนะแต่ว่าเราไม่มีที่ขุด silk touch อะดิอ๋อ อ่ะไม่เป็นไรฮะทำการค้าขายกับไอ้เจ้าชาวบ้านแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะนี่ sugar cane เดี๋ยวขอแลก emerald แป๊บหนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรานี่ฮะเราต้องแลกสมุด enchant ด้วยโอเคแป๊บหนึ่งนะเอฟเฟกที่ขุด silk touch เราอยู่ไหนเราเคยซื้อเอาไว้บ้างหรือเปล่าฮะเราเคยซื้อ silk touch ไว้บ้างไหมอ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะจำไม่ได้ silk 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 ไม่มี จริงเหรออ่ะไม่รู้ Unbreaking เราซื้อไปก่อนแล้วกันนะฮะปึ๊บคือเราจะมาตี enchant ที่ขุดอันใหม่อะไรอย่างงี้ไงเพื่อการหาน้ำแข็งโดยเฉพาะเลยเนี่ย silk ไม่มี silk touch จริงเหรอ silk แป๊บหนึงนะขอเปิดรูตรงนี้แป๊บหนึงนะฮะสวัสดีครับมี silk touch ขายไหมฮะ ไม่มี <laughs> ไม่มีนะไม่มี silk touch อุดต่อไป <laughs> โอเคฮะตอนนี้ฮะเราก็ได้สมุด silk touch มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเพิ่มเติมฮะเราได้ mending ราคาที่ถูกกว่าเดิมด้วย น่าสนใจ คอยว่ากันฮะตอนนี้เราก็ได้สมุดที่เราต้องการมาเรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็ออกจากพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ด้วยโอ เค ปึ๊บ <laughs> โอเคฮะอ่ะเราก็ enchant กันไปก่อนนะฮะเอาที่ต้องการใส่เข้าไปก่อนแบบนี้แล้วก็ efficiency ขุดเร็วนิดนึง แล้วก็ใส่ชื่อดิ ใส่ชื่ออะไรดีอะที่ขุดนุ่มนวลถูกต้องป่ะฮะคำว่านุ่มนวลมันก็มาจากคำว่า soft ดังนั้นเราก็ตั้งชื่อว่า Microsoft เลยแล้วกันนะฮะ M I C R O S O F T Microsoft ก็แบบมันนุ่มมากไงMicro แล้วก็ soft <laughs> สุดยอดMicrosoft <laughs> อะไรเนี่ย ไม่เอาเดี๋ยวโลกไม่จำอ่ะตัว C อย่างนี้นิดนึงตัว O อย่างนี้นิดนึงนะฮะอ่ะตัว O ใส่เป็นเลข0ด้วยแล้วกันอ่ะ Micro S S 0 F T อะไรเนี่ย ว่างแหละนะฮะไร้สาระโอเคฮะไปขุดน้ำแข็งเลยแล้วกันซึ่งน้ำแข็งเนี่ยเราจะทำฟาร์มก็ได้หรือจะขุดก็ได้แต่ว่าในณเวลาตอนนี้ขออนุญาตขุดก่อนละกันนะฮะเพราะว่าขี้เกียจทำฟาร์มเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะไม่จบเอาซึ่งแหล่งน้ำแข็งภูเขาที่ดูแล้วใกล้ที่สุดก็น่าจะเป็นพื้นที่ตรงนู้นนั่นแหละมั้งโอเคฮะดังนั้นเราก็เดินทางไปเลยละกันนะฮะมันอาจจะทำให้ภูเขาของเราไม่สวยงามแต่ก็แบบเอาเถอะนะพื้นที่อยู่ตั้งไกลถึงเวลาจริงๆเนี่ยเวลาแจก map อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจภูเขาพวกตรงนี้อยู่แล้วดังนั้นก็ขุดๆไปเลยละกันนะฮะ นั่นอะไรอ่ะมันเป็นภูเขาน้ำไหลเหรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องลองไปใกล้ๆก่อนว่ามันคืออะไรคือมองไกลๆมันดูไม่ค่อยรู้เรื่องเห็นอย่างนี้มันคือไกลนะฮะบอกไว้ก่อนเราใช้มอสที่ว่าแบบเนาะมองไกลอะไรอย่างเงี้ยผมจะติดคำว่าน้องไม่ได้นะ โอเคได้ดูสิ มันก็ได้แหละใช่ไหมฮะได้แหละอู้ข้างหลังตรงนี้ดูดิฮะภูเขาน้ำแข็งเยอะมากๆดังนั้นเราจะไม่ไปยุ่งกับภูเขาน้ำแข็งตรงนี้แล้วกันนะฮะเราจะมาบริเวณด้านล่างตรงนี้นะฮะที่ไม่ค่อยมีใครสนใจอะไรมันสักเท่าไหร่นี่ไงอู้มีแพะ <laughs> มีแกะด้วยแกะอะไรล่ะมีแพะด้วยนะฮะซึ่งสวัสดีครับแพะ โอเคฮะเราจะไม่เข้าใกล้เขานะเดี๋ยวเขาขวิดเรานะนี่เราได้น้ำแข็งแล้วใช่ไหมอันนี้เป็น packed ice นะฮะโอเคฮะเราก็จะใช้ packed ice สักประมาณตึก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 ใช้เป็น packed ice พอนะเราไม่ต้องทำถึงขั้น blue ice นะฮะ อนาคตอ่ะเดี๋ยวค่อย blue ice แต่ว่าตอนนี้ packed ice แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วเย้ เพื่อความนุ่มนวลนะฮะเพื่อความแนบนวลฮะเราก็จะแปะอย่างนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีภูเขาน้ำแข็งรูปทรงแปลกๆนี้ด้วยนะเราก็ทุบออกไปเลยแล้วกันนะฮะปึ๊บปึ๊บแบบนี้ แค่นี้แหละฮะน่าจะเพียงพอละไปกลับบ้านกันดีกว่านะฮะเอาเย้บินสิฮะบิน เดี๋ยวค่อยมาหาแพะในโอกาสถัดๆไปแล้วกันฮะคือแพะ มันถามว่าแพะมีประโยชน์ยังไงก็เหมือนเลี้ยงฟาร์มแพะแล้วถ้าแพะมันมาชนกันปึ้งเขามันก็จะหักแล้วเราก็ได้เอาเขามาใช้อะไรนิดๆหน่อยๆมาทำเครื่องเป่าพูดซึ่งมันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนั่นแหละแพะเอาไว้ก่อนละกันนะฮะมันไม่มีประโยชน์อ่ะถามว่าเอามารีดนมได้ไหมมันก็รีดนมวัวก็ได้ปะอ่ะแล้วเขาเนี่ยฮะความซวยมาเยือนคือเดี๋ยวเราจะต้องมานั่งทุบแล้วก็วางใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะอ่ะอย่างตรงนี้ สแลบใช่ไหมฮะอ่ะทุบนะฮะ อ่ะตรงนี้ฮะข้างล่างฮะทุบปึ๊บแล้วก็แปะอย่างนี้เยี่ยมนี่ไงฮะไอเทมมันก็จะไหลมาอย่างนี้ มันเป็นขั้นตอนที่ทรมานนิดนึงนั่นแหละฮะต้องมานั่งค่อยๆใส่น้ำแข็งแบบเนี้ยฮะอ้าวฮัลโหล แป๊บนึงนะฮะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต <laughs> ทำไมเราใส่น้ำแข็งไม่ได้แป๊บนึงนะฮะ อ๋อน้ำแข็งมีอยู่แล้ว What the mail เนี่ยฮะต้องมานั่งเปลี่ยนน้ำแข็งแบบนี้แล้วก็แปะแบบนี้โอเคมันก็จะไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำต้นทางแบบนี้ใช่ไหมย้อนกลับมาบล็อกหนึ่งทุบวางน้ำแข็งแล้วก็ครึ่งขั้นบนปึ๊บโอเค ไปกันต่ออ่ะคราวนี้ฮะเราก็ทุบพวกนี้นะฮะเราก็ทุบแบบนี้ได้เลยปึ๊บแล้วดูสิฮะว่าไอเทมเนี่ยฮะมันจะไหลมาหรือเปล่าซึ่งดูจากสภาพโอเคช่องแรกใช้งานได้นั่นแหละฮะเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อดูช่องอื่นว่ามันส่งไอเทมได้จริงหรือเปล่านะฮะอย่างตัวนี้เอ๊ะ ไหนนี่ เราลืมทำ แป๊บหนึ่งนะไหนนี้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 ลืมผมลืม <laughs> what the mail ผมลืม อะไรนี่เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคคือลืมทำไปช่องหนึ่งฮะโอเคฮะเราก็วางน้ำแข็งแบบนี้แล้วก็ขึ้นขั้นบนแบบนี้โอเคแล้วก็เติมน้ำซึ่งน้ำวายน้ำไม่มีอ่ะนั่นแหละฮะวางน้ำปึ๊บแบบนี้ทุบกล่องทุบป๊อกโอเค ลองโยนไอเทมดูฮะแล้วดูซิว่าไอเทมเนี่ยฮะมันจะนำทางมาที่ตรงนี้โอเคใช้งานได้ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มรกแล้วตอนนี้ของในตัวเราเริ่มรกแล้วแล้วนี่ฟาร์มเหล็กแค่5ฟาร์มเองนะฮะถ้าอนาคตมีแบบเท่าไหร่อ่ะ5 5แล้วก็อีกกี่ฟาร์ม5 6 7 8 9 9ฟาร์ม นี่มันจะเยอะเป็นประวัติศาสตร์ที่เราเคยเล่นเลยนะเนี่ยเอาเถอะฮะ <laughs> มันจะเยอะเกินไปเปล่าไม่รู้แต่ก็เอาเถอะฮะพอเรามีเหล็กเยอะใช่ไหมเดี๋ยวอนาคตเราต้องมีโรงรับแลกเหล็กอีกซึ่งโรงรับแลกเหล็กก็ให้มันอยู่แถวๆนี้แหละไม่ต้องไปไกลโอเคป่ะ อ่ะตรงนี้เหมือนเดิมฮะทุบ hopper นะฮะแล้วก็ทุบกล่องปึ๊บแล้วดูซิว่าไอเทมมันก็จะไหลมาหรือเปล่าไอเทมมันก็ควรจะไหลแหละใช่ไหม ตรงนี้ขอทุบบล็อกไปไกลๆวางบล็อกนิดนึงไหนดูซิไอเทมมันจะไหลหรือเปล่าฮะ ทดลองก่อนโยนมาอย่างนี้โอเคใช้งานได้ตรงนี้ก็เหมือนกันฮะทุบ hopper ทุบปึ๊บแล้วเหล็กก็ควรที่จะไหล โอเคฮะไหลไปตรงนู้นใช้งานได้ดูจากชื่อไอเทมเอานะฮะมันเป็นส่วนเสริมที่ผมทำขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้ทุบปึ๊บโอเค นี่ไอเทมก็ไหลไปเรียบร้อยแล้วเยี่ยมไปดูปลายทางกันซึ่งไอเทมมันก็ รู้สึก เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ เกิดเหตุขัดข้องอ่ะ <laughs> เมื่อกี้จะบอกว่าเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคนะฮะว่าแบบไอเทมมันค้างตอนนี้ไม่ค้างแล้วนะฮะโอเคดีทำไงดีอะเหล็กมันเยอะเกินไปแล้วว่าทำไงดีทำไงดีทำไงดีดีฮะโอ้ยเหล็กอ่ะขออัดบล็อกให้หมดก่อนแล้วกันฮะเหล็กมัน นี่แล้วเสียงย่อยไอ้เจ้าดอกไม้อันนี้เนี่ยฮะมันก็มันเหลือเกินนะเก็บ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  สบายใจแล้วโอเคฮะ bone meal ก็มาแล้วเดี๋ยวตรงนี้อาจจะต้องทำ hopper ชั่วคราวอีกแล้วนะฮะจะชั่วคราวไปถึงไหนเนี่ยเพราะถ้าเกิดเราไม่ให้มันเก็บอัตโนมัติเนี่ยฮะเดี๋ยวไอเทมมันก็จะแบบละเลง despawn หายไปอย่างนี้ไงดังนั้นเราก็อ่ะชั่วคราวอีกนิดนึงจะเป็นอะไรไปอ่ะ ชั่วคราวของชั่วคราวอ่ะเราก็วาง hopper แบบนี้กันไปก่อนฮะกึ๊บแป๊บนึงนะฮะวางแบบ วางแบบนี้นะฮะแล้วก็แบบ มันวางยากเย็นเหลือเกินโอเคฮะแล้วก็แบบนี้โอเคชั่วคราวชั่วคราวนี่ไงแล้วพวกไอเทมต่างๆเนี่ยฮะมันก็จะมาเก็บในนี้เอานาชั่วคราวเพราะว่าเดี๋ยวในคลิปถัดไปเราต้องทำเครื่องคัดแยกอีกใช่ป่ะล่ะฮะมันจะต้องมีคัดแยกเหล็กคัดแยกดอกไม้อะไรพวกเนี้ยฮะดังนั้นก็แบบช่วงนี้ก็ชั่วคราวกันไปก่อนถึงเวลาสนุกแล้วมาตอนเนี้ยเรามีเหล็กเยอะมากๆถูกต้องป่ะฮะเราจะเอาเหล็กมาทำอะไรแน่นอนเราก็จะเอาเหล็กมาแตกอะตอมแบบนี้แล้วเราก็จะทำ hopper เยอะๆเลย hopper ถามว่าทำเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่าอยากทำเยอะๆดังนั้นฮะ hopper ฮะเราก็จะทำให้มันเยอะๆเลยนี่ฮะแบบนี้ปิ้วมีความสุขคือ hopper ฮะทำมาก่อนเดี๋ยวมันก็ได้ใช้แหละเอาจริงๆไปเหล็กเยอะแบบนี้ฮะไปตักลาวาดีกว่าซึ่งเราจะต้องใช้ถังน้ำที่ค่อนข้างเยอะนะฮะเราก็ทำถังน้ำ push มาแบบนี้นี่แหล่งลาวาไม่จำกัดก็ในนรกนี่แหละฮะจึ๊บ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 อุ้ยฟินเวอร์กึบกึบ และคลิปนี้เราก็ได้เปิดใช้งานฟาร์มเหล็กอย่างเป็นทางการเก็บลาวาก่อนฮะเราก็ได้เปิดใช้งานฟาร์มเหล็กอย่างเป็นทางการแล้วตบมือสิครับรออะไรฮะ ถึงแม้ว่าจุดคัดแยกไอเทมมันยังไม่เสร็จก็ตามเถอะฮะเราก็มีเหล็กใช้กันอย่างไม่จำกัดแล้วนี่ไงเหล็กมาแล้วโอเคครับไหนดูสิฮะปึ๊บอู้สุดยอดใช่ฮะมันอาจจะมีเหล็กค้างคาอยู่นิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยมาซ่อมพื้นตรงเนี้ยนะฮะก็อุดให้มันมิดชิดก็โอเคละแล้วเดี๋ยวนะฮะเชื่อว่าเร็วๆนี้เนี่ยฮะเราก็จะสร้างโรงรับแลกเหล็กกันนะฮะซึ่งโรงรับแลกเหล็กไม่ต้องอยู่ที่ไหนไกลฮะอยู่เกาะข้างหลังตัวเนี้ยเกาะข้างหลังอะมองไม่เห็นใช่ไหมฮะข้างหลังตัวเนี้ย เดี๋ยวค่อยมาสร้างแถวๆนี้ฮะลองดู ยังไงก็ตามฮะ map อาจจะน่าเกลียดนิดนึงนะฮะยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีฮะบายชอบซีรีส์ไหมครับเอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย